สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดประแจปอนที่น่าใช้อีกชุดหนึ่งครับ อันนี้จากแบรนด์ KEIBA นะครับ แบรนด์ KEIBA ผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับ ตัวนี้เป็นประแจปอนรุ่นใหญ่ขนาด หก หุนหรือ สามทับสี่ นิ้วนะครับ รุ่นของเขาจะเป็น ที ดับเบิลยู หกสามศูนย์ศูนย์ เอฟ ที นะครับ ที ดับเบิลยู หกสามศูนย์ศูนย์ เอฟ ที นะครับ ช่วง range การใช้งานนะครับอยู่ที่ ห้าสิบถึงสามร้อย ฟุตปอนด์นะครับ ห้าสิบถึงสามร้อย ฟุตปอนด์หรือเป็นหน่วยนิวตันเมตรอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดแปด ถึง สี่ร้อยหก นิวตันเมตรนะครับ หกสิบเจ็ดจุดแปด ถึง สี่ร้อยหก นิวตันเมตร ตัวนี้จะเป็นช่วงการใช้งานของเขานะครับ ขนาด สามทับสี่ นิ้วนะครับ ขนาด สามทับสี่ นิ้ว โอเคนะครับผม สามทับสี่ นิ้วก็คือ หก หุนนะครับ ผลิตที่ประเทศไต้หวันครับ ผมจะระบุไว้เลยว่าผลิตที่ประเทศไต้หวันนะ ลักษณะตัวประแจปอนเป็นแบบคลิกไทยนะครับ คลิกไทยก็คือตั้งค่าไว้ตามที่เราต้องการ แล้วก็เวลาถึงที่ใช้งานที่เราตั้งค่าไว้มันจะดังแกลกนะครับ ดังแกลกคลิกไทยที่แกลกนะครับ อ่า รุ่นก็จะเป็นรุ่นนะครับ รุ่น หกสามศูนย์ศูนย์ เอฟ ที นะครับ ตัวรุ่นของเขา โอเค น้ำหนักกล่องรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลกรัมนะครับ สี่ กิโลกรัม เรามาดูภายในกล่องกันครับผม อ่า ในกล่องนะครับก็จะบรรจุตัวด้ามปอนอย่างเดียวนะครับ เป็นบรรจุด้ามปอนอย่างเดียว แล้วก็เอกสารอยู่สอง อ่า สองใบด้วยกันนะครับ สองตัวด้วยกัน เราก็จะมาดูเอกสารเราดูตัวด้ามปอนของเขานะครับ ไม่มีข้อต่อ ไม่มีลูกบล็อกให้นะครับผม มีเฉพาะตัวด้ามปอนล้วนๆเลยนะครับผม ผลิตที่ประเทศไต้หวันนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นขนาด หก หุน ยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วครับ หรือประมาณ หกสิบหก เซนติเมตรนะครับ ความยาวของเขา ความยาวรวมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้ว หรือประมาณ หกสิบหก เซนติเมตร ตัวนี้คือความยาวนะครับ โอเค เรามาดูรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ก็จะเป็น ด้าน หัวก็สามารถใช้เป็นปรับได้ครับ ปรับเป็นคล้ายๆตัวกอกแกกนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับผมสามารถเอาไปใช้ในการถอดชิ้นงานได้ แต่ว่าแนะนำไม่ควรเอาไปใช้ในการถอดนะครับ เอาไปใช้ในการวัด torque อย่างเดียวจะดีกว่านะครับ แล้วก็ตัวเขาก็จะมีรุ่นนะครับ แล้วก็มี KEIBA ที ดับเบิลยู หกสามศูนย์ศูนย์ เอฟ ที รุ่น สามร้อย เอฟ ที L บี เอฟ ก็คือ สามร้อย ฟุตปอนด์นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ตัวสเกลในการปรับมีอยู่ สอง หน่วยด้วยกันนะครับ มี สอง หน่วยด้วยกันก็คือหน่วยฟุตปอนด์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยนิวตันเมตรนะครับ มีทั้งหน่วยอ่ามาตรฐานอังกฤษคือฟุตปอนด์แล้วก็ ไอ โซ มาตรฐานอ่า ไอ โซ ไอ โซ นะครับ standard ก็คือนิวตันเมตรนะครับ ให้เลือกใช้กันสามารถเลือกได้ครับว่าต้องการตั้งเป็นหน่วยแบบไหนนะครับ ตัวด้ามนะครับเป็นด้ามอ่าเป็นลายนะครับ ให้จับถนัดมือนะครับ ใหญ่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ตัวก้นนะครับ มีตัวสำหรับเวลาเราปรับเสร็จเราก็จะล็อกไว้นะครับ ล็อกค่าที่เราปรับไว้แล้วก็ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาอยู่ประมาณนี้ความยาว ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ยี่สิบหก นิ้วอ่า แกนตัวนี้จะเป็นแกนหกหุนหรือสามทับสี่นะครับจะเป็นรุ่นใหญ่ของเขานะครับจากของยี่ห้อนี้เขาครับ KEIBA ยี่ห้อนี้เป็นตัวแกนใหญ่ทีนี้เรามาดูตัวเอกสารที่มีมานะครับเอกสารมีสองรายการสองใบด้วยกันนะครับใบแรกนะครับจะเป็นลักษณะข้อมูลทั่วไปของตัว ตัวประแจปอนเขาครับการตั้งค่าต่างๆนะครับซึ่ง ถ้าพี่ช่างเคยใช้งานอยู่มันก็จะเป็นการตั้งค่าเป็นเหมือนกับทั่วๆไปของยี่ห้ออื่นๆที่มีใช้ใช้ตามท้องตลาดของเขานะครับลักษณะการตั้งค่าต่างๆของเขานะครับเป็นเอกสาร ในการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของกระดาษก็จะเป็นตัว conversion ก็คือตัวแปลงหน่วยครับแปลงหน่วยจากหน่วยฟุตปอนด์เป็นหน่วยนิวตันเมตรอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็หน่วยฟุตปอนด์เป็นตัว กิโลกรัมเมตรเมตรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่นะครับเป็นตัวแปลงหน่วยนะครับตัวแผ่นเอกสารตัวนี้นะครับ ที่ตัวกล่องนะครับเขาจะมี มีตัวแปลงหน่วย สลักไว้ให้ด้วยนะครับ conversion table นะครับเผื่อตัวกระดาษมันหายเนาะถ้าเราเห็นกันก็อยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้มันจะมีบอกอยู่เบื้องต้นนะครับก็ถ้าชั่วตัวนี้มันหายก็สามารถเช็คหรืออ้างอิงจากตัวนี้ได้นะครับมันมีบอกนะครับ ถัดไปจะเป็นเอกสารสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับของตัว แบรนด์นี้นะครับจะเป็นใบ certificate นะครับการสอบเทียบการทดสอบตัว แรงการใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตัว ประแจปอนที่ได้รับมาตรฐานการสอบเทียบมานะครับถือว่าเป็น เอกสารที่เป็นน่าเชื่อถือได้นะครับน่าเชื่อถือในในการ test นั่นหมายความว่าเวลาที่เขาผลิตมาจากโรงงานแล้วเขาจะมีการสอบเทียบวัดผลว่าค่าเปอร์เซ็นต์การอ่า error ของตัวของตัวนี้นะครับของตัวนี้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับปกติแล้วถ้าเรามาดูตารางตัวค่าสอบเทียบของเขานะครับตัวนี้ก็สำคัญมากครับเพราะหลายๆยี่ห้อเขาจะไม่มีสอบเทียบกันนะครับซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าค่าที่เรา จะมาใช้มันตรงหรือมันแม่นยำตรงมากแค่ไหนหรือบางยี่ห้อเราไม่รู้เลยว่ามันไม่ได้สอบเทียบมามันไม่มีเอกสารมามันได้สอบเทียบหรือเปล่ามันตรงตามที่ต้องการหรือเปล่าหรือมันสามารถใช้ได้จริงแล้ววัดค่าที่ต้องการวัดแล้วมันตรงตามที่เราต้องการใช้งานหรือเปล่านะครับแต่แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้เขามีมาให้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเป็น มาตรฐาน standard ของตัวเครื่องมือวัดทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะปกติเครื่องมือวัดมันต้องมีเอกสารค่าสอบเทียบมาเพื่อให้เป็นมาตรฐานถือว่า คุณภาพของเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับได้ประมาณนี้นะครับก็ถ้าอ้างอิงในการมาตรฐานการใช้เครื่องมือวัดนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูตัวใบ certificate กันครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตารางการสอบเทียบของรุ่นเขานะครับช่วงใช้งานอยู่นี้เนาะ เรามาดูตารางการสอบเทียบของเขานะครับอันนี้จะพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับผม การ test ของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย หน่วยจะเป็นฟุตปอนด์นะครับช่วงใช้งานการยอมรับได้นะครับบวกลบอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นหนึ่งร้อยอยู่ในช่วง เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสี่ ฟุตปอนด์นะครับถ้าเป็นช่วง สองร้อย อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองร้อยแปด ฟุตปอนด์นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นช่วงสามร้อยที่เขา test นะครับถ้าช่วงการ test อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ถึง สามร้อยสิบสอง ฟุตปอนด์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานบวกลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นที่ยอมรับได้นะครับในเกณฑ์มาตรฐานของ การใช้ตัวประแจปอนด์ตัวนี้นะครับต่อไปนะครับตัวนี้นะครับค่าที่เขาวัดได้จริงนะครับค่าวัดจริงก็คือค่าจากวัดจริงจากตัวนี้เลยตัวนี้ตัวเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับตัวอื่นนะครับเฉพาะตัวนี้นะครับผมเขาวัดที่ตั้งค่าที่หนึ่งร้อยนะครับเขาวัดได้เก้าสิบเก้าครับคือ error แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับเปอร์เซ็นต์เดียวก็ถือว่าอยู่ในช่วง สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคเลยคุณภาพความแม่นยำถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ที่สองร้อยครับวัดได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคยอมรับได้ครับเพราะว่าไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ไม่น่าเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ครับอ่าถ้าบวกลบแล้วก็ไม่น่าเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุณภาพใช้งานนะครับอยู่ในเรื่องลิงก์นี้เราจะได้รู้ว่าช่วงค่าค่าเกณฑ์การตั้งค่ามันมีค่าบวกลบอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งปกติแล้วค่าเครื่องมือวัดเนี่ยอ่ามันจะมีค่า error อยู่แล้วมันไม่ได้วัดตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะซะทีเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นเอกสารที่บ่งชี้ว่าค่า error ของตัวนี้จริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับที่ช่วงใช้งานต่างๆนะครับถ้าเป็นช่วงใช้งานอื่นที่เราตั้งค่ามันก็จะ convert หรือประมาณการได้ว่าคงไม่น่าเกินช่วงช่วงนี้ประมาณนี้นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวจุดเด่นของตัวยี่ห้อนี้เลยนะครับยี่ห้อนี้เลยที่ถือว่ามีความน่าเชื่อถือในการใช้งานได้ มีความน่าเชื่อถือใช้ใช้งานได้เพราะว่ามีใบรับรองการ test การทดสอบมาให้นะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของราคานะครับราคาเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์จากร้าน Lazada อ้างอิงไว้นะครับคือราคาอ้างอิงจากร้าน Lazada ได้เลยนะครับผมแล้วก็ท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าท่านไหนต้องการอ่า แสดงความคิดเห็นครับว่าเคยใช้ยี่ห้อไหนอยู่รุ่นไหนอยู่นะครับแบรนด์ไหนอยู่นะครับก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างอายุการใช้งานเป็นยังไงดีไหมไม่ดีหรือว่ามีข้ออ่าต้องปรับปรุงของยี่ห้ออื่นๆหรือว่ายี่ห้อตัวไหนบ้างยังไงแจ้งแสดงความคิดเห็นมาได้ครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่ออพี่ช่างคนอื่นๆที่เข้ามาดูนะครับรายละเอียดเพื่อสนใจตัวประแจปอนหรือพี่เคยใช้งานตัวยี่ห้อไหนอยู่อื่นๆอยู่นะครับใช้งานเป็นยังไงบ้างก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่าเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือในการใช้ในหน่วยของประแจปอนตัวนี้นะครับตัวยี่ห้อไคบะเขาจะมี ตัวทั้งขนาดหนึ่งทับสองก็คือสี่หุนแล้วก็หกหุนนะครับมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็สามารถเลือกเชื่อเลือกใช้ได้ตามช่วงใช้งานที่เราต้องการใช้งานนะครับผมเพราะว่ามันจะมีบอกอยู่ว่าตัวประแจปอนแต่ละรุ่นช่วงการใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ